ครับเพื่อนๆวันนี้เราจะ พาเพื่อนๆมาปิกนิกกลางท้องไร่ท้องนากันเนาะ หาปลา ไปย่างไป ทำกินตอนเที่ยงเอามาทางนี้ วันนี้เรามีผู้ช่วยมา แบกแหนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ต้องห่วงแล้วเขาเป็นมือฉมัง เตรียมของที่ใส่ปลามาเรียบร้อยไม่ผิดหวังแน่วันนี้ เราจะมา ทำพิธี เสก ดินที่อยู่ในกำมือเรานี่ให้เป็นปลามาเอามาทางนี้ เนี่ยนะครับหมายของเราหมายเดิมนะครับเมื่อ ก่อนนี้เราแบบ ผมแบบ ขี้เกียจ ไปหน่อยขี้เกียจงมเนาะ มันก็เลยไม่ได้พลาดไป นี่เรามาใหม่หมายเดิม อ่ะเปลี่ยนมือกล้องอ่ะ
กล้องหน้าใช่ปะ
กล้องหน้าแหละ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ในเวลาใกล้เที่ยงหาอาหารค่ะ
หาอยู่หากินนะครับ
หาอยู่หากินนะคะ วันนี้พาหมามาหว่านแหนะคะ หมากำลังสาวแหอยู่นะคะ
หมาบ้านพ่อง
ใส่แว่นดำ แว่นอันนี้มีความพิเศษจะมองเห็นปลา
สามารถมองทะลุผิวน้ำได้นะครับเพื่อนๆครับ อันนี้มันพูดให้มันเวอร์นะ มันก็เวอร์อยู่แล้ว
ปกติก็ใส่แว่นอันนี้ไปตลาดใช่ไหม
จะสามารถมองทะลุปลุกโป่งได้หมดนะครับ ไม่ต้องพูดว่าผมจะไปมองอะไรนะครับ ไปมองดูไอ้เนี้ย ลอตเตอรี่หารางวัลที่หนึ่ง
<laughs> เผื่อเจอใบขาวๆเนาะ
อันนี้เรา
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
เทคนิควิธีการของเราก็คือที่นำเชือกนี้มาก็คือ
มองเห็นด้วยนะ
เราจะไม่ลงน้ำเลยนะครับหาปลาแบบที่หำไม่เปียกนะฮะว่าง่ายๆเลย กินได้กินปลาแบบหำไม่เปียกนะ
อย่าให้มันเปียกเถอะ
หำยังอยู่ดี
ปกติมันบ่เปียกมันก็แห้งแต่น้อยอยู่คันมันเปียกมันก็จะหดยาวๆแปลว่าอะไรวะ <laughs> ได้ผัวอีสานเอ้ยได้ผัวลาวเอ้ยเขาเรียกอะไรนะขอนแก่น
ขอนแก่น ลาวที่ไหนเขาเรียกขอนแก่น
ต้องหัดเว้าลาวเด้อค่ะ
ได้เวลาแล้วครับเลิกยามดีแล้วเนาะ
เราจะมาทำพิธี
ทีนี้ผมจะทำพิธี เสก ดินที่อยู่ในมือให้เป็นปลาเนาะ
<laughs> บทคาถาชื่อว่าบท
เอา ขอตัวที่เขาไปเป็นมันเองกินกองระนังกังกังมันนังมันยังมาปังแงงงแงงในชีวิต โอ้มยัง โอ้ทำไมหวานไปไกลทะละบาทเลย ยัง จับตาดูดีดีดีนู่นมาแล้วครับเพื่อนๆครับ
ขึ้นมา
มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ คาถานี้ผมว่าไม่มีพลาดอยู่แล้ว เชื่อโลด
กุ๊ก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 
อย่าเป็นบ้าบ่นะมันเรียกไก่
เอาเหรอ เขาไม่ได้เรียกอย่างนี้เหรอเวลาเรียกปลากินอาหาร เอาสาวเด้อพี่น้องสาว
รอให้มันเข้ามา กินเศษดินที่เราเหวี่ยงลงไปนะครับ ต้องรออยู่ประมาณหนึ่งอยู่เด้อ
เศษดินอันนี้ใช่ไหม โกหกแบบว่าไป
ดินที่เรา
<laughs> โกหกแบบ
นำมา บริกรรมคาถานี่มันก็เป็นดินที่ผ่านการปลุกเสกนะครับเพื่อนๆครับ
โดยอาจารย์อะไรก็
โดนอาจารย์แว่น
อาจารย์หำย้อย <laughs> อาจารย์หำย้อย <laughs> อาจารย์หำย้อย
อาจารย์แว่น อาจารย์แว่น
<laughs> 40แล้วเริ่มย้อยแล้ว
ไม่ย้อยดอก ก็เหมือนเดิมมันแหละ
ตอนนี้
กำลังมาเนาะ
อาจารย์หำย้อยกำลังทำพิธีหวานแหอุ๊ย
ดูครับมีปลานิลก็มีนะครับเราสามารถมองเห็นปลานิล
ตัวโคตรใหญ่เลยว่ะ แม่
ในน้ำได้นะครับเพื่อนๆครับ
แต่เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นเนาะเพราะว่ากล้องมันอาจจะมืดขออภัยด้วย
เพราะว่าไม่ใช่ กล้องมืดเพื่อนๆไม่มีแว่นทะลุทะลวงเหมือนกับผมนะครับ
ใช่ <laughs> อันนี้ทะลุไปถึง
อาจมองไม่เห็นหรอก
ไส้ ถึงโพรงมดลูกเลย
รู้ถึงก้นบ่อเลยนะครับเพื่อนๆครับ บอกเลยหาว่าภาคเดี๋ยว เอาปลานิลใช่ไหมเดี๋ยวผมจะสามารถเอาปลานิลมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ ผมสามารถระบุ จำแนกตัวปลาได้ว่ามีปลาอะไรบ้างมันจะมีปลาตะเพียนกับปลานิลนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะรอ
คลิปวิดีโอของเราจะไม่ได้ตัดต่อนะคะ
กำลังมองทะลุอยู่นะครับ ว่าปลานิลมันอยู่ตรงไหนเอากระแปงกระคุหนีเอาออก
ก็คู่หมายถึงอะไรก่อน
กระถังนั่นแหละ เดี๋ยวเรารอปลานิลก่อนนะครับเพื่อนๆมันกำลัง แบกว่ายอยู่นะครับ
บรรยากาศรอบๆบ่อ
ก็ต้อง
แล้วก็จะมองเห็นภูเขา
รอให้มันมาก่อนเด้อ รอให้มันมาก่อนเด้อ ออกมาอยู่ฝั่งซ้ายพี่มาข้างหลัง มันอยู่ในวงสวิงเดี๋ยวมันจะไปกับแหเด้
ที่กลับกล้องยังไง
กลับกล้องก็แต่ยนไอ้หน้าจอที่มันมีรูปกล้องเด้อ
ไม่มีก่อน
นี่
กลับกล้องไม่ได้ เฮ้ย
ดูนะครับเพื่อนๆครับ ขนาดเหวี่ยงแหเราก็ต้องใส่บริกรรมคาถาไปด้วย
อะไรก็ อะไรชาละวันเอ้ยมันชาละวันจระเข้อะไรวะ
อะไรวะ
ที่มันเรียกปลาได้อ่ะมันชื่อไอ้อะไรก็
ไก่ทอง แหวกน้ำ
ไม่ใช่มึงบ้าถี่ไก่ทองมันก็ไก่ทองมันก็ชาละวันคนเดียวกันไม่ใช่เหรอ
<laughs> บ้าไก่ทองชาละวันไก่ทองก็ปราบจระเข้
โอ้เออเออเออใช่ใช่
หมอปราบจระเข้
ไม่ไอคนที่มันเรียกปลาที่ชื่อมันรจนาอะไรที่มีเมียเป็นรจนา
พระสังบ้าบ่เป็นพระสัง
อ๋อ อ๋อ
เขาเรียกพระสังโอ้ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
เฮ้ย พระสังอ๋ออ๋อ
เอา
เฮ้ยหรือว่า
แหมมันนี่
เพจติดต่อ
มันพันกับโอ้ยบ้าเอ้ย
อ้าว สวยแล้วสวยแล้ว เอาละเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อแหติดหอยแล้วเด้อบัดนี้วิปลาตัวเขายังโคตรใหญ่เลยนะพี่น้อง
โอ้ย
บัดนี้แหติดหอยนะครับ
แหพันกัน
แหพันกับหอยนะคะพี่น้องขึ้นบ่ได้อีหลีลง
บ้าเอ้ย เปียก
พี่ดูด้วยตัวดำๆมองเห็นไหมเนาะนั่นน่ะ
เปียก ปลานิล เห็น
มองเห็นไหมเนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะเด้อ
โอ้เสียงเด้อ ยังไม่ออกอยู่เนาะ
ต้องลงแล้ว
โอ้
โอ้ย
มันไปคล้องยังไงเนี่ย บ้าทั้งน้อยแหนี่แม่
เซ็งเป็ดเลยว่ะ ขออภัยนะคะอันนี้ไม่ได้อยู่ในเทคนิคเนาะเป็นความผิดพลาด
โอ้ตายแล้ว
<laughs> สวยเลย วันนี้กะว่าจะให้หำไม่เปียกสุดท้ายก็ต้องเปียกอ้อยอยู่ดี
ไม่เปียกดอก โอ้ตายตายมีไม้ไหม
ไม่
ไม้มันก็ไปเป็นไม้โซล่าเซลล์หมดเนาะ
มันติดอะไรเนาะ
จอมแหไง โอ้ยเนาะ เหลือไหมเนาะปลากูนี่เนาะ อย่าทำให้มันขาดมันก็ไม่ขาดนะ
อุ๊ย อย่าดึงดิ เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วนั่น
โอ
ได้แล้ว
้ย มาครับเอ้ยมันไม่อยู่หรอกปลานะ
ใช้วิชามารดึงแหออกจาก
แม่งเอ้
ตอได้
ย ไม่เคยเป็นแบบนี้สักทีเดียว พันแม่งเอ้ยนี่ตัวนี้ ทำไมปลา ปลาสักตัวนะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะคะทุกคน
ไม่ใช่วานเบี่ยงไป ขอบไม้เอาไม้บ่ทำไมเป็นแบบนั้น นั่นเห็นไหม
มันเป็นหลุมๆอ่ะ
ใครเอาไม้ไปทิ้งไว้
เอ้า
ไม่มีปลาสักตัว
ถามใครก็แมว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 
ตายตายตายแล้วโดนไม้
เอ้า เปื้อนรองเท้า
ไปล้างออกตัว
ล้างที่ไหนตัว
โอ้ ดีแล้วไม่สายทอดสดงั้นกูขายหน้าขี้หน้าตายห่าเลย
ดีนะที่เป็นวิดีโอนะคะ และแล้วเราก็
ไม่ได้แดก
<laughs> ได้ขี้โคลนนะคะ ปิดไว้เลยไหม
ไปหลุดลุกทิ้งเลย เสียเวลา